ขโมยนี่ค่ะ ขโมยนี่ค่ะ ไม่ชอบใช่ไหม The Disco เฮลซ่าเหรอ
นานาจะช่วยความตาหนู ช่วยนายกู
เอาไม่เอาดีกว่า เอาสาวอีสานรอรักดีกว่าอ่ะ น้องเป็นสาวคอนอ่ะ ร้องดีๆสิ น้องเป็นสาววัยอ่อนได้ จะมีชายใดไผเดต้องการ จะมีชายใดไผเดต้องการหมายปองน้องนั้นแม้ต้องการจะคอย ใจดวงเดียวที่น้อง อ่ะเปิดประตูให้เล่าลวงใจอ่ะมวยนี่คะ ก็มวยนี่คะ ไม่ชอบที่มาขออภัยที่ไม่ดี